เส้นบะหมี่ โอ้ยอย่างกับเส้นมาม่า ชาชูแล้วก็หอมหมูแดง2หอม1เอาไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำมาตั้งนานเห็นแล้วครับคุณก็น่ารักดีนะยังไงขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมอ่ะให้ เรา ให้เบอร์คนอื่นไป ขอบคุณนะน่ารักมากเลยอ่ะ ฉันเดาว่าเราคงได้เจอกันอีกเนี่ยแหละไม่อยากเจอแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ ฉันขอสไปซี่ราเมงนะแล้วก็ใส่ไข่ให้ฉันหน่อยขอให้ทำเร็วๆด้วยนะพอดีฉันมีธุระอ่ะโอเคค่ะกำลังทำค่ะต้นหอม ปึ๊บ ใส่เข้าไปได้แล้วค่ะ คุณใช้เวลานานมากเลยอ่ะการทำราเมงธรรมดามันช้าขนาดนี้เหรอนี่กูไวแล้วนะตอนนี้ฉันจะปล่อยเธอไปก่อนนะเดี๋ยวฉันพลาดประชุมไงก็ขอบคุณแล้วกันนะมาทำเองไหมล่ะมืออย่างแม่นาคแล้วตอนนี้อยากเป็นแม่นาค สวัสดีครับอยู่ช่องผมKRACIDRIDนะผมวันนี้อยู่ในเกม Ramen Shop นะผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกมสยองขวัญยังไงเรื่องราวก็ต้องติดตามนะผมว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ วันที่1แหมเล่นวันด้วยกูจะอยู่ได้กี่วันวะเนี่ยเขาบอกว่าให้เปิดม่านเพื่อเริ่มต้อนรับลูกค้าโอเคเปิดม่านครับโหทางแม่งไม่น่าขายอ่ะอยู่ในหลืบอะทุกคน มึงมาขายอุ้ยตกใจ โอเคครับสวัสดีครับลูกค้าคนแรกสวัสดีนะคะคุณเป็นพนักงานคนใหม่ใช่ไหมฉันขอสั่งราเมงไก่กับชาชูแล้วก็ต้นหอม1ที่โอเคได้เลยครับรอแป๊บหนึ่งทำไงวะ อันนี้มา ใส่ อันนี้ ใช่ไหม แล้วก็เส้นบะหมี่ โอ้ยอย่างกับเส้นมาม่าก็อ๋อต้มในนี้เลยโอเคน่าจะฝึกสอนเล่นอยู่นะครับผมโอเคเราได้เส้นบะหมี่มาแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ทำไงต่อนะ ชาชูแล้วก็หอมหมูแดง2หอม1โอเคหมูแดง เอามาวางนี่ดิ เสร็จแล้วครับฝาปิดขอบคุณมากนะขอให้โชคดีกับงานใหม่ด้วยนะคะขอบคุณครับ นี่แล้วเขาก็ให้เงินมาโอเคพอทำเป็นแล้วมากูวุ่นกับร้านใหม่แล้วมึงให้กูทำก่อน ใส่เข้าไปครับ สวัสดีนะคุณเป็นหน้าใหม่ใช่ไหมฉันกำลังหิวอยู่เลยขอสั่งราเมงไก่2ถ้วยถ้วยหนึ่งมีไข่ต้นหอมแล้วก็อีกอันนึงไข่ต้มกับชาชู ชึบ ไข่ต้ม เอาไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำมาตั้งนานชาชู นี่ชาชูใส่ได้2อัน แล้วก็ไข่ต้ม2อัน ปิดฝาปึ๊บเสร็จแล้วครับคุณก็น่ารักดีนะยังไงขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมอ่ะให้ เรา ให้เบอร์คนอื่นไป ขอบคุณนะน่ารักมากเลยอ่ะ ฉันเดาว่าเราคงได้เจอกันอีกเนี่ยแหละไม่อยากเจอแล้วอ่ะ มา โอเคเตรียมของที่ต้องทำก่อนตอนนี้ มีคนใหม่มาสวัสดีค่ะ ฉันขอสไปซี่ราเมงนะแล้วก็ใส่ไข่ให้ฉันหน่อยขอให้ทำเร็วๆด้วยนะพอดีฉันมีธุระอ่ะโอเคค่ะกำลังทำค่ะ เส้นราเมนแล้วก็อะไรนะลืมแล้วไข่ ต้นหอม ปึ๊บ ใส่เข้าไปได้แล้วค่ะ คุณใช้เวลานานมากเลยอ่ะการทำราเมงธรรมดามันช้าขนาดนี้เหรอนี่กูไวแล้วนะตอนนี้ฉันจะปล่อยเธอไปก่อนนะเดี๋ยวฉันพลาดประชุมไงก็ขอบคุณแล้วกันนะมาทำเองไหมล่ะรู้งี้แม่งแกล้งทำแบบช้าๆแม่งเลยให้พลาดประชุมสวัสดีค่ะ อุ้ยลูกค้าผู้หญิงเยอะเนี่ยเอาจริงๆอ่ะ สวัสดีนะคุณซาโต้คงจ้างคุณมามันก็คงเป็นเรื่องดี ครับผมซาโต้น่าจะเป็นบอสเราเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะป่วยบ่อยเลยนะช่วงนี้แสดงว่าลูกค้าประจำแน่เลยรู้แม้กระทั่งบอสเราป่วย ยังไงก็ตามนะขอราเมงนะแล้วก็สไปซี่ราเมงด้วยใส่ไข่แล้วก็ต้นหอมแล้วก็อีกอันนึงเอาแบบทั้งหมดเลยนะแบบใส่เครื่องเต็มเลยนะ กูเริ่มงงแล้วโอเคกูทำไว้2อันพอดี ปึ๊บ ปึ๊บ ไข่ต้ม ก็ต้นหอม นี่อันนึงใส่เต็มแม็กโอเค ปึ๊บใส่ไข่ไปครับแล้วก็ชาชูด้วย ชาชูน่าจะ ใส่ได้2อันปิดด้วยโอเคแล้วมันก็ชอกครับผมโอเค อุ้ยดูน่าทานมากเลยอ่ะขอบคุณนะคะแน่นอนเดี๋ยวฉันจะมาอีกนะ โอเคป้าให้เงินมาแล้วเฮ้ยเหนื่อยเว้ยทำร้านนี้ทำไมมันเหนื่อยจังวะลาออกได้ไหม ราเมงไก่อะนะเอาทุกอย่างเลย ไม่เครื่องท็อปปิ้งมันอยู่ไกลไกลมืออย่างแม่นาคแล้วตอนนี้อยากเป็นแม่นาคอ่ะเอาไป ขอบคุณมากเลยนะยังไงก็ตามอ่ะพอดีว่าขายเครื่องดื่มด้วยหรือเปล่าอ่ะที่นี่อ่ะพอดีว่าฉันหิวน้ำมากเลยอยากได้ชาเย็นๆอะไรเงี้ยขอโทษด้วยค่ะพอดีว่าฉันไม่ได้ขายเครื่องดื่มนะคะเอ้ยจริงๆคุณควรที่จะมีขายอะไรบ้างสิอ่ะยังไงก็ตามอ่ะฉันจะมาทุกวันแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณขายมันอ่ะโอ้โหขายแค่ราเมงก็จะปวดหัวตายอยู่แล้วมันบอกว่าอะไรต้องปิดผ้าม่านเหรอ รูดลงโอเคแค่นี้เหรอแล้วก็ปิดได้เลยกลับแล้วนะทั้งนั้นเฮ้ย โอ้ยมึงใครเนี่ยโหดูหน้าตาขอโทษนะฉันไม่ได้จะตั้งใจทำให้เธอตกใจนะฉันเกือบจะโทรหาตำรวจเลยนะ ฉันเป็นพี่ชายของซาโต้อะก็คือคนที่จ้างคุณนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้บอกฉันว่าคุณจะมาที่นี่อ่ะใช่พอดีว่าฉันจะเข้ามาเช็คพนักงานอย่างเธอหน่อยนะโอเคค่ะฉันทำได้กำลังจะกลับบ้านไปพักผ่อนใช่ไหม ฉันจะได้ปิดร้านอะไรพวกนี้คุณซาโต้บอกฉันว่าให้ฉันทำความสะอาดก่อนกลับอะค่ะไม่เป็นไรหรอกนะเขาไม่รู้หรอกก็คือให้เรากลับไปพักนอกจากนี้ฉันมีบางอย่างที่ต้องทำที่นี่ด้วยนะเธอไปเถอะอ๋อโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นก็โอเคค่ะออกประตูข้างหลังได้เลยนะโอเค ได้เลยหน้าตาลุงไม่น่าไว้ใจเลย ไปแล้วนะลุง ไปแล้ว ฮะ แค่นี้เหรอ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ยังไม่มีความหลอนอะไรขนาดนั้น ผมว่าพี่ซาโต้เนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งหน้าตามันบ่งบอกอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นตัวร้าย โอเคครับ ถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าเกิดอยากให้เล่นต่อก็บอกเม้นบอกกันหน่อยจะได้รู้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่มาดูนะ